ผมแนะนำว่าเวลาที่คุณจะไปซื้อรถให้หาคนที่ไว้ใจได้ แล้วก็มีความรู้ไปช่วยคุณดูประเมินค่าใช้จ่ายในการปรับสภาพรถ เพื่อให้เป็นรถที่ดีที่คุณจะสามารถเอาไปใช้งานได้ อย่างไม่ติดขัดและจะต้องไปซ่อมเอาตอนกลางทางนะครับ ค่าใช้จ่ายในการซื้อรถนอกจากเงินดาวน์มันยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ ถ้าคุณรู้ไม่หมดอาจจะมานั่งสลดตอนที่ต้องจ่ายเงิน กราบสวัสดีครับผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ วันนี้เดินทางมาถึง EP 5 แล้วนะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายในการซื้อรถ รู้บ้างไหมครับว่านอกจากเงินดาวน์ที่เราต้องจ่ายแล้วเนี่ย มันยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่คุณอาจจะต้องจ่ายในการซื้อรถ ผมยกตัวอย่างครับ อย่างเช่น ค่าโอนทะเบียนรถยนต์บางคนอาจจะคิดว่าไปซื้อรถแล้วเขาจะโอนให้เราฟรีๆ แต่ไม่เสมอไปครับ มันจะมีค่าโอนทะเบียนรถยนต์ คุณต้องถามให้ชัวร์ก่อนว่าค่าใช้จ่ายในการโอนทะเบียนรถยนต์ใครเป็นผู้รับผิดชอบ คนที่ขายให้คุณหรือคุณจะต้องเป็นผู้จ่าย ส่วนที่2คือค่าดำเนินการ หรือค่าทำสัญญาไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามที่เขาจะบอกว่ามันเป็นค่าบริการ ตรงนี้ให้เคลียร์ให้ชัดครับว่าทางคนที่ขายให้คุณมีการเรียกเก็บค่าดำเนินการหรือค่าจัดสัญญาต่างๆกับคุณหรือเปล่า ถ้ามันมีเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ โดยทั่วๆไปที่ผมเห็นกันก็มีตั้งแต่ 3,000 จนถึง 10,000 บาท อันนี้ต้องไปคุยให้ชัดเจนนะครับ ส่วนต่อมาคือค่าประกันภัยรถยนต์ ในส่วนของประกันภัยรถยนต์เนี่ยจริงๆแล้วคนที่บังคับคุณทำในปีแรกเนี่ยก็คือไฟแนนซ์ที่คุณจัดสัญญากู้เงินเขานั่นแหละครับลองคิดง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าคุณซื้อรถเป็นเงินสด หมายถึงคุณเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถแต่เพียงผู้เดียว คุณจะทำประกันภัยรถยนต์หรือไม่ทำก็ได้ แต่เมื่อเกิดเหตุอะไรกับรถยนต์ คุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเต็ม 100% แต่ในกรณีที่คุณกู้ไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์เขายังถือกรรมสิทธิ์ของรถไว้อยู่ ก็คือเล่มทะเบียนจะเก็บไว้ที่เขา คุณทำได้แค่ครอบครองแล้วก็ใช้งานรถ และในระหว่างนี้ก็ต้องผ่อนเขาไป ดังนั้นในปีแรกไฟแนนซ์ก็จะบังคับให้เราทำประกันภัยกับเขาเพื่อเป็นการรับประกันความเสี่ยงครับ ว่าเมื่อรถเราไปเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะมีคน support ในเรื่องของค่าซ่อมต่างๆ ปีแรกก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำประกัน ยังไงคุณก็ต้องจ่ายแน่นอน ไม่ว่าจะจ่ายเป็นเงินสดไปเลย หรือถ้าไม่อยากจ่ายเป็นเงินสดไฟแนนซ์เขาก็อนุญาตให้เอาไปบวกในเงินผ่อนได้ ก็ทำได้หลายแบบครับ มีทั้งบวกดอกเบี้ยทำให้ค่างวดเพิ่มขึ้นนิดหน่อย หรือเอาไปบวกในยอดที่คุณกู้ไปเลยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประกันภัยตรงเนี้ยมันจะรับประกัน แค่ 1 ปีนะครับ ไม่ได้ตลอดอายุสัญญาปีต่อไปคุณก็ต้องไปต่ออีกทีหนึ่งต่อมาก็คือประกันชีวิตหรือประกันสินเชื่อครับ เดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์ก็จะมีประกันตัวนี้กันแทบทุกที่เลย หลักการก็คือช่วยดูแลในกรณีถ้าคุณผ่อนรถไปยังไม่ครบสัญญาแต่ดันเกิดเหตุไม่คาดฝันคุณเสียชีวิตไปก่อน แทนที่จะเป็นภาระของคนข้างหลังลูกหลานคุณที่ต้องไปผ่อนต่อ ประกันตัวนี้จะเข้าไปทำการปิดยอดที่เหลือทั้งหมดที่คุณยังไม่ได้ผ่อนกับทางไฟแนนซ์ให้เลย เท่ากับว่ารถคันนั้นก็จะหลุดจากภาระหนี้เลย ตรงนี้ถามว่าทำไว้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าคุณจะไม่ทำก็ได้ อันนี้ก็ไปตกลงกับเขาดู ส่วนมากประกันตัวนี้ก็จะเป็นการบวกเข้าไปในยอดให้คุณผ่อน แต่ถ้าคุณจะจ่ายเป็นเงินสดไฟแนนซ์ก็ยินยอมได้เหมือนกันครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งสิ้นที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นะครับ ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยขั้นต่ำๆเลยที่คุณจะต้องจ่ายก็คือ 30,000 บาท ดังนั้นก่อนที่คุณจะซื้อรถคันหนึ่ง อย่าคิดแค่เรื่องของเงินดาวน์ที่ต้องจ่ายนะครับ อย่าลืมสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายบางตัวคุณสามารถเจรจากับคนขายได้ว่าเขาสามารถรับผิดชอบให้เราได้ไหม อย่างเช่นค่าโอน ค่าดำเนินการ ค่าจัดสัญญาไฟแนนซ์พวกนี้ คุณสามารถลองเจรจากับเขาได้ครับ ถ้าเขาออกให้เรา เราก็ประหยัดเงินลงไปได้เยอะ ค่าประกันภัยรถยนต์ หรือค่าประกันชีวิตพวกนี้ก็ลองคิดเอาว่าจะจ่ายเป็นเงินสด หรือจะให้ไปบวกในยอดกู้แล้วไปผ่อนอันไหนคุ้มกว่ากัน ถ้าค่าใช้จ่าย 2 ตัวนี้คุณไม่จ่ายเลยเอาไปผ่อนก็ได้เช่นกัน อย่าลืมรวบรวมค่าใช้จ่ายให้ครบก่อนที่จะตัดสินใจด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาสะดุดตอนที่จะรับรถ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะครับ จนถึง EP 5 ที่คุณกำลังดูอยู่นี้ก็มาจากคลิปแรกที่ผมบอกไว้ว่า ถ้าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้รถก็อย่าเพิ่งซื้อเลย แต่ถ้าจะซื้อจริงๆ ก็ต้องซื้อให้ได้รถที่ดีมีคุณภาพ ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ได้ แล้วต้องประเมินให้ได้ว่าเราเอารถไปใช้งานแล้วจะไม่เกิดปัญหากับเราระยะยาว ทั้งหมดทั้งสิ้น 5 EP นี้ ถ้าคุณดูจนจบ ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถวางแผนการซื้อรถได้อย่างดี แล้วทำให้คุณมีความสุขในการใช้งานรถเอาไปใช้แล้วได้ประโยชน์จริง ๆ รวมถึงช่วยคุณประหยัดเงินในการที่จะซื้อได้ เพราะมีการวางแผนเป็นอย่างดีก่อนที่จะซื้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครสนใจสาระดีๆเกี่ยวกับรถมือสองก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ใน YouTube Channel ช่องคนรักรถมือ2 by M หรือในเพจรถมือ2 ยูสไมล์คาร์ ถ้าเกิดว่าชอบใจก็ฝากแชร์ออกให้คนที่คุณคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์คนที่คุณรักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ